คุณผู้ชมคะไปดูในเรื่องของหมอกควันไฟป่าค่ะในพื้นที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ต้องบอกว่าพบจุดความร้อนเกิดขึ้นแล้วนะคะวันนี้นำทีมโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะท่านลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่ออนมีการเน้นย้ำนะคะให้มีการลาดตระเวนในพื้นที่รอยต่อแล้วก็สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่ไปตรวจติดตามและมอบแนวทางการปฏิบัติในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่อำเภอแม่ออนโดยมีนายอำเภอแม่ออนฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังแนวทางการปฏิบัติและชี้แจงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาจากนั้นก็ลงพื้นที่จุดเสี่ยงนะคะที่มีการเกิดไฟป่าเป็นประจำเพื่อจะหาแนวทางในการแก้ไขค่ะ
คุณผู้ชมครับที่อำเภอแม่ออนนะครับพบจุดความร้อนตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบหกกุมภาพันธ์รวมทั้งหมดแปดสิบเจ็ดจุดโดยได้ดำเนินการตามมาตรการบูรณาการทุกภาคส่วนให้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนและกำหนดแนวทางมาตรการครับทั้งการกำหนดกติกาห้ามการเผาของหมู่บ้านการจัดตั้งกองทุนสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันพร้อมกันนี้นะครับได้ดำเนินการลดฝุ่นควันในอากาศครับทั้งการฉีดพ่นละอองน้ำแจ้งช่วงเวลาห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดอย่างเด็ดขาดและการจัดพื้นที่ปลอดมลพิษครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะบอกว่าขอให้เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนเฝ้าระวังแล้วก็ดับไฟในพื้นที่ตลอดจนพื้นที่รอยต่อซึ่งเป็นพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงนะคะเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอให้มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างอำเภอรอยต่อร่วมกันค่ะส่วนที่กำลังร่วมกันทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครแล้วก็ประชาชนในพื้นที่หากเกิดไฟป่าขึ้นให้เร่งดำเนินการดับไฟแล้วก็ตรวจสอบเชื้อไฟที่อาจจะยังมีการไหม้ตามขอนไม้ต่างๆให้ดับให้สนิทแล้วก็ทำแนวกันไฟเพิ่มเติมป้องกันการลุกลามขยายเป็นวงกว้างรวมถึงสิ่งสำคัญคือประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ
ครับหลายจังหวัดเริ่มแล้วนะครับสำหรับมาตรการห้ามเผาในที่โล่งแจ้ง
ค่ะ
ก็ต้องย้ำเตือนกันสำหรับเรื่องของการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับจากไฟป่าครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปติดตามที่จังหวัดแพร่กันครับเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายทั้งหลังกันเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาย้ำเตือนกับ